สวัสดีครับ อยู่กับช่องเปิดเล่นส่องพระนะครับ วันนี้เอาใจคนรักพระแล้วก็สวัสดีศิษยานุศิษย์ทุกคนนะครับ ทั้งหลวงพ่อพัฒน์นะ แล้วก็นี่ผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม เทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับ หรือพระครูวินิตปุญญากรหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับ ที่คุณป๋องสุพรรณนะครับ เป็นคนสร้างแล้วก็การันตีรุ่นนี้จากสถาบัน พี เอส จี เอ นะฮะนี่เห็นไหมนะครับ สถาบันการันตีพระแท้ของป๋องสุพรรณนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินนะ รุ่นราชาพยัคฆ์นะฮะด้านด้านนอกซีเนี่ยจะเขียนว่าป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ชัดเจนแบบนี้อ่ะด้านในนะครับนะครับ เมื่อเรายกลังมานะ เราจะได้ตัวแถมยกลังเป็นสามเหรียญนี้นะครับ จะมัดมาแบบนี้ นั่นก็คือเนื้อเงินแถมยกลังนะครับ ก็มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองวันนี้สีเหลืองมีคนขอเช่าบูชาไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูใหม่นะส่วนอันนี้ผมก็ไปขอเช่าบูชาคนอื่นเข้ามานะครับ เป็นเนื้อเงินรายการที่สองนะ เนื้อเงินลงยาลายธงชาติ ก่อนจะดูเนื้อเงินเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อล่างกันก่อน ดูความสวยความคมนะฮะ ดูปาก ดูจมูก ดูแววตานะครับ นี่คือเหรียญแท้ เพิ่งปลุกเสกเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ดูห่วงนะครับ ดูหน้าคมลึก จมูก เกษาแววตานะครับ ดูหู ดูรอยย่นนะครับ ดูรอยแกะบล็อกนี่เป็นผิวแบบ อื้อหือคมนะครับ ด้านล่างจีวรเนี่ยจะมีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ด้านขวาจะเป็นเสือหนึ่งตัวนะครับ พ่นไฟนะ ทำท่าพ่นไฟอยู่ ยืนพ่นไฟอยู่นะ ตัวที่สองอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีตัวที่สามนะครับ นี่อยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อ เอ่อ รุ่นนี้เป็นเสือรุ่นสุดท้ายของป๋องสุพรรณนะครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่ออกเป็นทาง เอ่อ กลม แล้วก็มีห่วงนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเสือคาบมีดนะครับ เสือคาบมีดแล้วก็มียัน เพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเด่นในเรื่องของมีดอยู่แล้ว ใครติดตามหลวงพ่อเดิมนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่ะที่นับถือหลวงพ่อพัฒน์ก็ต้องรู้จักหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะเพราะหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมที่สืบสายวิชาทางด้านมีดหมอมากับหลวงพ่อเดิมเนี่ยถือว่าไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับ ด้านมีดหมอ แล้วก็จะมีเลขโค้ดนะฮะประมาณนี้ด้านซ้ายจะมีโค้ดหัวเสือสองหัวเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าโค้ดมันเหมือนกันไหมนะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดทานทหารห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นราชาพยัคฆ์ครับ เป็นเสือรุ่นสุดท้าย สวยมากครับดู อาจจะสร้างเยอะไปหน่อยแต่ว่า เขานำ ปัจจัยเนี่ยไปสร้างทั้งโรงพยาบาล นะครับแล้วก็บุญบุรณะพุทธศาสนาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาต่างๆโรงเรียนต่างๆนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยถือว่า รุ่นนี้ช่วยให้แบบทั้งโรงพยาบาลทั้งหลายๆอย่างเสร็จสิ้นนะครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อ่ะ เราดูเหรียญมหาชนวนแล้วต่อไปเรามาดูเนื้อเงินกันบ้าง สวยมาก เงินรายการลุ้นมามาดูเนื้อเงินรายการลุ้นนะครับใครอยากได้เนื้อเงินสวยๆแบบนี้ในรายการลุ้นนะครับทักมาได้เลยนะมีลุ้นเนื้อแบ่งปันให้เมื่อตอนต้นคลิปนี้ที่เอาให้ดูนี่คือลุ้นเนื้อนะครับใครสงสัยว่าลุ้นเนื้อคืออะไรก็จะได้ซีนเดิมแบบนี้เราไม่รู้หรอกว่าด้านในมีอะไรบ้าง นะครับหรือเป็นเนื้ออะไร นะเราไปลุ้นดูอาจจะได้เนื้อเงินสวยๆแบบนี้ไปครอบครองหรืออาจจะเป็นเนื้ออื่นๆนะครับที่อยู่ในรายการลังนั้นๆอ่ะ สนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ บาร์โค้ดเอาไว้ให้สแกนได้นะครับ ปึ๊บ โอ้โหอันนี้คืออยู่ในถุงนะฮะ ผมยังไม่ได้แกะถุงนะเนื้อเงิน ดูขนาดอยู่ในถุงยังคมชัดขนาดนี้ครับเนื้อเงินลงยาธงชาติรายการที่สอง อือหือ แค่เราชอบเราบูชาก็จบละเรื่องจำนวนการสร้างเราไม่ต้องไปคิดมากครับ นะครับเป็นพระใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราชอบไหมล่ะเราชอบเราก็เก็บ นะครับเราเก็บเราบูชาเพราะว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยเด่นทางด้านเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ ทางด้านค้าขายต่างๆแบบนี้ โอ้โห เพราะว่ายุคนี้ก็คงไม่พ้นการทำมาหากินแล้วนะ นี่รายการที่สองนะครับ เสือรุ่นสุดท้ายนี่คือเนื้อเงินลงยาลายธงชาติครับ มีลังละหนึ่งเหรียญเท่านั้นครับมีลังละหนึ่งเหรียญเท่านั้นผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับใครสนใจ สกิดมาได้นะฮะสอบถามได้นะครับ อ่ะส่วนรายการแถมนอกลังก็จะมี เนื้อเงินลงยาน้ำเงินเนื้อเงินลงยาแดงแล้วก็เนื้อเงินลงยาเหลือง เนื้อเงินลงยาเหลืองเนี่ยมีคนบูชาไปตอนเช้านี้เองนะฮะที่ผมก่อนที่ผมจะทำคลิปผมเลยเอ้ย ลืมทำคลิปรวม รวมสีสามสีก่อนนะ โอ้โหนี่จะเป็นเนื้อเงินตัดลายเสือดำนะครับอยู่ด้านใน ลงยาจีวร นะครับกระหนกน้ำเงินดูสวยมากนะครับดูสวยมากเป็นน้ำเงินดำความคมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยดูโอ้โห ดูดิครับ นี่คือมีความนูนด้วยนะมีความลึกไม่ใช่แค่เป็นลายแบบ นี่นะฮะดูความนูนความลึก เสือคาบมีดครับเหรียญนี้ต่อโค้ดหัวเสือ กับศาลา นะฮะมีศาลากับหัวเสือ อยู่ตรงนี้ เขียนชื่อรุ่นเหมือนกัน มีเลขโค้ดตอกอยู่ด้านล่าง มีลังละหนึ่งเหรียญเช่นกันครับจะมีลังละหนึ่งเหรียญ นะเนื้อเงิน รายการละหนึ่งเหรียญนะไม่ง่ายนะครับมีทั้งยาแดงน้ำเงินแล้วก็เหลือง รายการลุ้นก็มีเนื้อเงินอยู่สองเหรียญนะครับแล้วก็นวะอีก แถมมีทั้งอาปาก้าแล้วก็ชนวนลงยาสามสี คมชัดครับ จมูกดีครับ ลงยาสวย ตั้งแต่เปิดมาก็ถือว่าจมูกร้อยหมดเลยนะ ไม่ค่อยมีจมูกพังไม่เจอนะฮะ ยังไม่เจอ อันนี้ก็จมูกร้อยนะครับ นะครับ ที่เห็นนั่นคือเงานะฮะ ดูครับ ดูความสวย ดูหน้าหลวงพ่อ ดูความนูนนี่คือนูนมากเลยนะ เป็นเหรียญทำคว้านจมลึกลงไปนะครับ แล้วก็คุ้ยพื้นลงยา นี่คือแบบเหรียญตรงนี้จะจมลึกต่ำกว่าขอบนะครับ นะ ต่ำกว่าขอบนะ ด้านใน มีความสวยงามชัดเจนครับ รุ่นราชาพยัคฆ์ ถ้าพูดถึงความสวยเนี่ยผมแบบยอมรับเลยนะครับว่าสวยนะครับ สวยจริงๆครับ นะ สวยจริงๆ อย่าไปพูดถึงจำนวนการสร้างนะครับ เพราะว่าคุณป๋องเขาบริจาคเยอะเนาะ บางทีบริจาคหลายสิบล้านนะครับ บางทีเกินแบบครึ่งร้อย ครึ่งร้อยล้านไปแล้วอะ สี่สิบห้าสิบล้านอย่างเงี้ย จะสร้างน้อยๆแล้วก็คงหาปัจจัยไม่พอจริงๆนะ เราอย่าไปคิดมากก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแกะให้สักเบอร์ดีกว่า ลุ้นเนื้อ ใครสนใจทักมาเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ สมมติพี่ครับ ปิดหนึ่งลุ้นครับ นี่ นี่โอน โอนก็ได้ครับ ปลายทางได้ไหมครับ ปลายทางก็ได้ครับ นะครับ เก็บปลายทางได้ เออ เก็บปลายทางได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไกล อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับ เราโอนยาก เราก็ยินดีที่จะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพียงแค่ทักมาแล้วก็หรือโทรมาบอกชื่อที่อยู่แล้วก็จำนวนลุ้นก็พอนะครับ ฟึบ โอ้โห เอ้า ทำไมเปิดมาเจอรายการที่สิบห้าเหมือนกันเลย อ่า รายการที่สิบห้าเหมือนกันเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวขออีกสักลุ้นดีกว่า มันจะเจอรายการอื่นไหมรายการที่สิบห้าคือเนื้อมหาชนวนเหมือนกับตอนแรกที่รีวิวนะครับ อุ๊ย นี่มารายการที่ห้า เฮ้ย โอ้โห นี่คือเนื้ออัปปาก้า มีเหรียญเดียวเท่ากับเนื้อเงินนะในรัง โอ้ย นี่ต่อโค้ดหัวเสือด้านบนครับ อัปปาก้า นี่จะมีเอกลักษณ์ของเขานะ หัวเสืออยู่ด้านบน เลขหนึ่งสองสาม โห น่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งนี่คือเลขหาบเงินหาบทองนะครับ หนึ่งหน้าหนึ่งหลัง ลง โอ้โห เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงครับ ลงยาคุยพื้นแดง ขอบเขียว ลงยาจีวร หรือเนื้ออัปปาก้าลงยาสามสีนะครับ อยู่ในรังมีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยที่หลายคนตามหากันเนื้อนี้ไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะ ไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับ เพราะว่ามีรังละเหรียญเท่านั้นนะครับ มีรังละเหรียญเท่านั้น สวยงามมากครับนะครับ เหรียญนี้ โอ้โห สุดครับ สวยสุดๆครับดูลงยาดูงานลงยาดิครับ จีวรนี่สวยมากดูชอบเนินหัวไหล่หลวงพ่อนะแล้วไหปลาร้า ขึ้นมาปากจมูกแววตา ใครจะมองยังไงก็ช่างอะผมมองว่าสวยนะครับรุ่นนี้ผมมองว่าสวยอ่ะ นี่ นี่ผมให้ดูเนื้อล่างสุดแล้วนะถ้าใครลุ้นไปได้เนื้อนี้พี่ว่าพี่พอใจไหม ในราคาหลักร้อยต้นๆนะครับเรารอมาหนึ่งปี ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เปิดจองประมาณตั้งแต่ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เข้าสู่ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเดินทางกันมาไกลครับหนึ่งปี นะครับพระยังอยู่แค่หลักร้อยก็สามารถเก็บแล้วก็เช่าบูชาได้พุทธคุณเหมือนกัน แถมเนื้อถ้าได้เนื้อมหาชนวนเนี่ยก็ น่าจะเข้มขลังขลังกว่าทุกเนื้อด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น เป็นมวลสารจากพระเก่าๆนะฮะที่เอามาทำสำหรับเนื้อมหาชนวนอ่ะ สุดท้ายละ ไหนๆก็ไหนๆนี่ผมมีหลายลังอะเนาะเดี๋ยวผม จะแกะชุด ชุดแถมยกลังให้ดูอีกสักชุดหนึ่งดีกว่า ว่าที่สามว่ายาเหลืองมันเป็นแบบไหนตามหายาเหลืองกัน ถ้าถ้าเจอยาเหลืองก็โอเคถ้าอันนี้ยาเหลือง อันแรกก็จะได้ไม่ต้องแกะอันอื่นนะครับเพราะยาแดงกับน้ำเงินมีให้ดูละเป็นตัวอย่าง จะได้ให้เพื่อนๆ พี่ๆได้ได้ดูกันว่ายาเหลืองอะหน้าตาเป็นแบบไหน ฟืบยาเหลืองหรือเปล่าครับฟึบ หนึ่งหนึ่งแปดสามสามนะครับเลขโค้ดอันนี้โอ้โหโชคดีจังเลย อะไรจะดวงดีขนาดนี้โอ้โหเนี่ยส่วนตัวผมชอบมากเลยนะยาเหลืองนะครับ โอ้โหดูดูลงยา สุดมากยาเหลืองเสือเหลืองเนี่ยคือเหลืองตัดดำเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ ขอบเนี่ยจะเป็นเหลืองอ่อนๆนะดูคนละเฉดกันนะฮะด้านในนี่จะเป็นเหลืองแบบเหลืองทองประกายเข้มมาก นะครับ สวยจริงครับสวยจริง โอ้โหดูหน้าหลวงพ่อดิต้องยอมรับเลยนะฮะว่าลงยาสวยจริง นี่ ด้านหลังเป็นหัวเสือใหญ่เบ้อเริ่มนะครับสื่อถึงอำนาจวาสนาแล้วก็บารมี นี่ นะครับมีมีดคาบมีดหมอเนี่ยปัดเป่าภัยอันตรายนะครับจากคุณไสยต่างๆนี่ หนึ่งหนึ่งแปดสามสามนะครับเลขสวยด้วยโอ้โห เลขนี้ผมต้องเก็บไว้ใช้แล้วนะ นะฮะ องค์นี้ต้องเก็บไว้ใช้นะสวยจริงครับ อ่ะหากใครสนใจครับก็ติดต่อแอดไลน์หรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับยินดีที่จะแบ่งปันบูชานะครับหากได้เนื้อเงินอยู่ตรงหน้านี้อยากได้เป็นชุด สามเหรียญแบบนี้ก็สามารถทักมาได้นะครับ แบ่งปันให้ราคาเบาๆนะครับ หรืออยากได้เนื้อลายธงชาติ ใครงบน้อยเบาๆนะครับเอาไปลุ้นเนื้อสวยๆแบบนี้อาจจะได้เนื้อดีๆกับเขา นะหรืออาจจะได้เลขโค้ดสวยๆนะครับลุ้นเนื้อราคาหลักร้อยเท่านั้น นี่ นะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามน้องไว้ด้วยนะครับกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มทำก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ